ใครปวดหลังนะครับจนเดินลำบาก หรือว่าใครปวดหลังมากจนรำคาญจนนอนไม่ได้นะครับ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับผมหมอต่อจากช่อง สิบ นาทีกับหมอต่อนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ถ้าเรามีอาการปวดหลังเรื้อรังนะครับ เราจะทำยังไงดีนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับกำลังประสบปัญหาอาการปวดหลังเรื้อรังอยู่นะครับ บางคนเนี่ยปวดเมื่อยพอให้รำคาญเฉยๆนะครับ แต่ว่าบางคนปวดมากนะครับจนเดินไม่ได้นะครับ จนนอนไม่ได้เลย วันนี้ผมจะมาพูดถึงสาเหตุของการปวดหลังเรื้อรังนะครับ และวิธีการป้องกันและรักษานะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อาการปวดหลังนะครับ มันจะมีอยู่หลากหลายแบบมากเลยนะครับ ซึ่งแต่ละโรคเนี่ยก็จะมีอาการปวดหลังที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ โรคที่หนึ่งนะครับคือ Office Syndrome ครับ หรือภาษาแพทย์เนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็น Myofascial Pain Syndrome นะครับ ซึ่งอาการปวดนะครับจะเป็นอาการปวดกล้ามเนื้อบริเวณจุดซ้ำๆเดิมๆนะครับ มักจะปวดตรงบริเวณต้นคอนะครับ ไหล่ สะบัก หรือว่าปวดเอวก็ได้ทั้งนั้นครับ มักจะเกิดในคนที่มีการวางท่าทางในการนั่งหรือว่าการทำงานอย่างไม่เหมาะสมนะครับ เช่นพนักงานออฟฟิศนะครับที่อาจจะนั่งตัวไม่ตรงพอนะครับ หรือบางคนเนี่ยนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ ซึ่งจอคอมอาจจะสูงไปต่ำไป ที่ชื่อว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเพราะว่ามักจะเกิดในพวกพนักงานออฟฟิศนะฮะ แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็เจอบ่อยมากเหมือนกันนะครับ เช่นคนที่มักจะทำท่าทางเดิมๆเป็นกิจวัตรเหมือนพ่อครัวนะครับที่จะต้องยืนแล้วก็ตวัดตะหลิวตลอดเวลา หรือว่าคนที่ใช้แรงงานนะครับที่อาจจะต้องยกของหนักบ่อยๆนะครับ จนทำให้กล้ามเนื้อหลังหรือว่าสะบักหรือว่าคอของเราเนี่ยมันเกิดการหดเกร็งตลอดเวลา จนทำให้เกิดการอักเสบแก่บริเวณนั้นๆนะครับ วิธีการดูว่าเราเข้ากับโรคนี้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกนะครับ การเจ็บปวดนั้นน่ะมักจะเป็นบริเวณเดิมๆซ้ำๆนะครับ ตามรูปที่ผมแนบไว้นะครับในคลิป ลักษณะที่สองนะครับ เราอาจจะคลำลำกล้ามเนื้อได้ชัด หรือว่าแข็งผิดปกตินะครับเมื่อเทียบกับอีกหนึ่งข้าง ถ้าเราคิดว่าเราเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ มันจะมีวิธีการรักษาอยู่ประมาณ หก แบบนะครับ และวิธีการรักษาแบบแรกนะครับ ซึ่งง่ายแล้วก็ได้ผลทันทีเลยนะครับ ก็คือการกดจุดที่เราเจ็บอยู่นะครับ ซึ่งความแรงในการกดนะครับ เราจะต้องกดแรงมากๆนะครับ เพื่อให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงกล้ามเนื้อมัดนั้นไม่ได้ กล้ามเนื้อมันก็จะคลายตัวของมันเองนะครับ คือต้องกดจนแบบน้ำตาไหลเลยอะหากเราทำถูกนะครับ หลังจากที่เราปล่อยนิ้วของเราแล้วเนี่ย เราจะไม่เจ็บกล้ามเนื้อมัดนั้นเลยนะฮะ ซึ่งการนวดแผนไทยแผนจีนแผนโบราณเลยเนี่ยเขาก็ใช้กันมานานแล้ว วิธีการรักษาข้อที่สองนะครับ คือการยืนแล้วก็นั่งให้มันถูกต้องนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อาจจะติดนิสัยเป็นคนยืนห่อไหล่นะครับ หรือว่านั่งแล้วก็นั่งหลังไม่ตรงอะไรเงี้ย หากเราสามารถยืนอกผายไหล่ผึ่งได้นะครับ แล้วนั่งหลังตรงได้ ก็จะช่วยลดการเกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อของเราได้พอสมควรครับ แต่ถ้าเกิดใครแบบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะครับ เราอาจจะไปหาซื้อ ที่ support หลังนะครับตามร้านยาทั่วไปได้ วิธีการรักษาข้อที่สามนะครับคือการยืดกล้ามเนื้อครับการที่เราปวดนะครับมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันหดเกร็งอยู่เราก็สามารถไปทำการยืดกล้ามเนื้อเหล่านั้นให้มันหายหดเกร็งได้แล้วเราก็จะไม่ปวดนั่นเองครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับเป็นคลิปที่ฝรั่งเขาสอนในการยืดกล้ามเนื้อในการปวดลักษณะต่างๆไว้เยอะมากเลยนะครับหรือไม่ก็ลองทำตามภาพที่ผมเอามาประกอบในคลิปได้นะครับวิธีการรักษาข้อที่สี่นะครับอันนี้จะเจอในสุภาพสตรีนะครับคือผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะใส่ส้นสูงกันถูกไหมครับซึ่งถ้าเกิดเราใส่ส้นสูงที่มันสูงมากเกินไปเนี่ยจะทำให้กระดูกสันหลังของเรามุมองศาที่มันผิดปกติไปและทำให้เกิดอาการออฟฟิศซินโดรมหรืออาการปวดหลังเรื้อรังได้ฉะนั้นเราควรปรับส้นสูงเนี่ยไม่ให้สูงเกิน หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับวิธีการรักษาข้อที่ห้านะครับอันนี้จะเจอในคนที่ยกของหนักบ่อยๆนะครับเราควรจะลดระดับน้ำหนักในการยกในแต่ละครั้งลงนะครับสมมติว่าเราต้องยกของชิ้นหนึ่งนะครับที่มันหนักห้าสิบกิโลกรัมนะครับถ้าเป็นไปได้เราควรที่จะยกของชิ้นนั้นนะครับหลายๆรอบหน่อยอาจจะเป็นรอบละสิบถึงยี่สิบกิโลเพื่อลดความรุนแรงในการที่กล้ามเนื้อต้องรับน้ำหนักหนักเกินไปนะครับแล้วเราก็ควรที่จะต้องปรับท่าทางการยกโดยที่เวลาเรายกของเนี่ยเราไม่ควรงอหลังนะครับแต่จะทำการงอเข่าเพื่อยกของหนักแทนนะครับวิธีการรักษาข้อที่หกนะครับในคนที่จะต้องทำท่าทางซ้ำๆเดิมๆตลอดวันนะครับเช่นพ่อครัวนะครับที่ต้องยกกระทะตลอดหรือคนที่ต้องขับรถทางไกลนานๆนะครับเราควรที่จะต้องเปลี่ยนท่าทางบ่อยๆนะครับโดยเราอาจจะทำตอนที่ลูกค้าไม่มีหรือว่าตอนที่เราว่างนะครับหรือถ้าเราขับรถอยู่เนี่ยก็ควรที่จะต้องลงมาพักทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงออกมายืดเส้นยืดสายเปลี่ยนอิริยาบถสักหน่อยนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อเป็นการคลายกล้ามเนื้อไม่ให้กล้ามเนื้อหดเกร็งนานเกินไปครับโรคที่สองนะครับก็คืออาการหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือโพรงกระดูกสันหลังตีบนะครับซึ่งที่จริงอ่ะมันคือคนละโรคแต่ว่าอาการปวดจะคล้ายๆกันแล้ววิธีการรักษาก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเรามีปัญหากระดูกสันหลังส่วนบนๆนะครับก็จะทำให้เรามีอาการปวดคอนะครับมีอาการคอแข็งอาการปวดนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการร้าวมาตามมือก็ได้มีอาการชาตามมือได้นะครับปวดบ่าปวดไหล่อาจจะเป็นข้างเดียวหรือว่าสองข้างก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีปัญหากระดูกสันหลังส่วนกลางๆหรือว่าล่างๆนะครับก็มักจะมีอาการปวดหลังนะครับบางคนก็ปวดร้าวไปขาถ้าเป็นเยอะๆเข้าเนี่ยขาก็จะเริ่มชานะครับเริ่มจะเดินลำบากนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อมันเหมือนไม่ค่อยมีแรงนะฮะซึ่งก่อนที่เราจะไปหาวิธีการรักษาโรคเหล่านี้นะครับเราต้องรู้สาเหตุก่อนว่ามันเกิดจากอะไรนะครับซึ่งสาเหตุข้อแรกนะครับมันเกิดจากอายุที่มากขึ้นนะครับกระดูกสันหลังของเราเนี่ยก็เหมือนตึกนะครับซึ่งมันมีอายุการใช้งานอยู่พอเราใช้งานมานานแล้วนะครับอายุ หกสิบเจ็ดสิบ แล้วตึกเหล่านี้ก็จะเริ่มทรุดลงเส้นประสาทที่ออกมาจากกระดูกสันหลังของเรานะครับมันถูกกดจากตึกที่มันทรุดลงนี่แหละทำให้เรามีอาการเจ็บนะครับมีอาการชามีอาการอ่อนแรงตามมาได้สาเหตุข้อที่สองนะครับก็คือภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนนะครับจะคล้ายๆกับสาเหตุแรกเลยนะครับคือสันหลังของเรามันทรุดแล้วก็มีการกดเบียดของเส้นประสาทสาเหตุข้อที่สามนะครับคือการยกของหนัก ซ้ำๆบ่อยๆนะครับสาเหตุข้อที่สี่นะครับก็คือเกิดจากอุบัติเหตุในอดีตนะครับมันอาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของกระดูกสันหลังของเราได้นะครับซึ่งวิธีการรักษานะครับมันก็จะล้อไปตามสาเหตุที่เราเกิดภาวะสันหลังเสื่อมนะครับวิธีการรักษาข้อแรกนะครับคือเราต้องลดน้ำหนักนะครับเราควรลดน้ำหนักขนาดไหนนะครับคิดง่ายๆเลยก็คือเอาส่วนสูงของเรานะครับลบหนึ่งร้อยนั่นคือน้ำหนักที่เราควรจะเป็นนะครับไม่ควรเกินนั้นวิธีการรักษาข้อที่สองนะครับคือเลิกพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนะครับเช่นการยกของหนักๆนะครับหรือแม้กระทั่งการนั่งนานๆการงอตัวเยอะๆอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดไม่สามารถเลี่ยงการยกของหนักได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ควรที่จะยกให้มันถูกท่านะครับวิธีการรักษาข้อที่สามนะครับก็คือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบกระดูกสันหลังของเรานะครับซึ่งการออกกำลังกายแบบนี้ไม่ยากเลยนะครับคือเราควรที่จะต้องทำการ planking นะครับค้างไปจนกว่าเราจะรู้สึกไม่ไหวนะครับทำวันละประมาณสามเซตการออกกำลังกายลักษณะนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่มทำให้กล้ามเนื้อส่วนหลังของเราเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นซึ่งไม่ว่าเพื่อนๆจะปวดหลังจากออฟฟิศซินโดรมนะครับหรือปวดหลังจากสันหลังเสื่อมนะครับการรักษาด้วยตัวเองอย่างเดียวนะอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องใช้ยาช่วยนะครับซึ่งผมก็รวบรวมยาพื้นฐานซึ่งหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไปราคาถูกมาให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับยาตัวแรกนะครับก็คือยาพาราเซตามอลครับซึ่งเป็นยาที่ดีมากเลยนะครับแม้มันจะดูเป็นยา basic ก็เถอะราคาก็ไม่แพงนะครับปลอดภัยมากกับผู้สูงอายุไม่กินไตเท่าไรด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทานยาพาราแล้วอาการปวดยังไม่ค่อยทุเลานะครับผมก็แนะนำยาตัวที่สองกินควบคู่ไปด้วยเลยนะครับก็คือยาชื่อว่านาพ็อกเซนนะครับมันเป็นยาต้านอักเสบชนิดหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไตดีนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นโรคไตอยู่ห้ามรับประทานยากลุ่มนี้เด็ดขาดทานแค่หนึ่งเม็ดเช้ากับหนึ่งเม็ดเย็นหลังอาหารเท่านั้นเองและสามารถทานควบคู่กับยาพาราได้ด้วยนะครับถ้าเกิดยาพาราเอาความปวดแล้วไม่อยู่แต่ถ้าเกิดใครไตไม่ดีนะครับหรือว่าทานแล้วมันยังไม่หายปวดเนี่ยผมก็แนะนำยาตัวที่สามนะครับยาตัวนี้ชื่อว่าทามาดอลนะครับซึ่งยาตัวนี้นะครับสกัดมาจากมอร์ฟีนหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าฝิ่นนะครับจะช่วยลดปวดได้พอสมควรนะครับสามารถใช้ควบคู่กับพาราก็ได้นะครับหรือว่านาพ็อกเซนก็ได้แต่ข้อเสียของยาตัวนี้นะครับก็คือทานแล้วบางคนจะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนมากๆนะครับบางคนอ้วกแตกอ้วกแตนเลยนะครับแล้วก็ไม่ถูกกับยาตัวนี้มากๆเพื่อนๆก็ระวังด้วยนะครับอาจจะต้องซื้อยาแก้คลื่นไส้อาเจียนมารับประทานคู่กับยาทามาดอลตัวนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ยาสามตัวนี้นะครับแล้วอาการปวดหลังเพื่อนๆไม่ดีขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดครบหนึ่งสัปดาห์ผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อไปเอ็กซเรย์หลังดูสักหน่อยนึงว่ากระดูกเราเป็นไรหรือเปล่านะครับบางคนเป็นมะเร็งในกระดูกสันหลังก็มีนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปปวดหลังเรื้อรังทำยังไงดีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มีอาการปวดหลังนะครับนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้และที่สำคัญนะครับหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ